ถ้าไฟฟ้าดับ แล้วเราจะหุงข้าวมันไก่ยังไง ไปชมกันครับ สวัสดีครับก็พบกับผมนะครับเจี๊ยบข้าวมันไก่นะครับ วันนี้ก็จะมาหุงข้าวโดยที่เราไม่ต้องใช้ไฟฟ้าหุงนะครับ สมมุติว่าถ้าไฟฟ้าดับเนี่ย แล้วเราต้องหุงข้าว แต่ว่าไฟฟ้ายังไม่มาเราต้องหุงข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการเลยครับว่า ถ้าเราจะหุงข้าวโดยที่ใช้เตาแก๊สนะครับ เราไม่ใช้ไฟฟ้า เราจะหุงยังไงนะครับ แล้วออกมาแล้วเนี่ย ผลจะเป็นยังไงนะครับ ไปติดตามชมกันเลยครับ สำหรับหม้อที่จะมาสาธิตให้ดูนะครับ วันนี้ก็เป็นหม้อไฟฟ้านะครับ ขนาด 1.8 นะครับ ก็คือเป็นด้านในของตัวหม้อไฟฟ้านะครับเห็นไหมครับก็เป็นหม้อไฟฟ้าทั่วๆไปนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้หม้อแบบนี้แล้วครับหุง ก่อนอื่นก็ให้เราต้มน้ำตามปกติก่อนนะครับ คลิปที่ละเอียดที่หุงข้าวมันไก่นะครับ ก็จะเป็นEP 17 นะครับ ก็สามารถกลับไปดูได้นะครับ จริงๆแล้วก็มีอยู่หลายๆคลิปนะครับ อันนี้เราต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับ เหมือนที่เคยทำมานะครับ ขั้นตอนก็เหมือนเดิมนะครับ ให้เรา ผัดข้าวกับน้ำมันไก่เหมือนเดิมนะครับ จริงๆแล้วเราหุงในกระทะเลยก็ได้นะครับเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันครับถ้า หุงในกระทะนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่นะครับ แล้วก็ใส่หม้อที่เตรียมไว้เลยนะครับ ขออนุญาตขยับเข้ามาใกล้ๆกล้องหน่อยนะครับ เติมน้ำตามอัตราส่วนเลยนะครับ แล้วก็ ปิดแก๊สเลยครับ ให้ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ อันนี้เป็นหัวเร่งนะครับต้องระวัง ถ้าเป็นไปได้นี่แนะนำให้ใช้แก๊สปกตินะครับแก๊สบ้านนะครับที่มันไม่ใช่หัวเร่งนะครับ ก็ใส่เกลือกับน้ำตาลเหมือนเดิมครับ
หอมอะไรวะ
ของข้าวมันไก่
เอ้าตลาดบ้านอะไรมัน
มันน่าแพง
โอ้ เออ ลืมข่าว ข้าวผัดหยังนะ
ก็ใช้ไม้พายคนนะครับตามปกติ ให้ไฟอ่อนๆนะครับนี่ คนไปตามปกตินะเหมือนที่เราหุงหม้อไฟฟ้านี่แหละครับเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนจากไฟฟ้ามาเป็นแก๊ส สมมุติเรากำลังหุงหม้อไฟฟ้าอยู่นะครับแล้วไฟเกิดดับเนี่ย เราก็สามารถถอด ตัวด้านในของหม้อเนี่ยมา ตั้งเตาแก๊สได้เลยนะครับแล้วก็ หุงต่อแบบนี้ได้เลยนะครับ ต้องใช้ไฟอ่อนๆเลยนะครับอย่าใช้ไฟแรงมาก เดี๋ยวจะขยับให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับไฟอ่อนๆนะครับไม่ต้องแรงมากนะครับ จริงๆแล้วหุงแบบนี้เราไปใช้กับการหุงข้าวปกติก็ได้นะครับ คือเราตวงน้ำกับข้าวให้พอดีกันอย่างที่เราทำนะครับ เพราะว่าโดยปกติเนี่ยถ้าหุงหม้อแบบนี้เนี่ยเราจะต้อง รินน้ำออกนะครับรินน้ำข้าวออกแล้วก็มาดงข้าว ดงหม้อข้าวกับไฟ โดยปกติจะเป็นเตาถ่านนะครับที่เคยทำมานะครับแต่ครั้งนี้เนี่ย เราตวงน้ำกับข้าวให้พอดีกันแล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องเทน้ำออกนะครับใช้วิธีเดียวกันได้เลยนะครับเนี่ย ไม่จำเป็นต้อง ใช้กับข้าวมันไก่อย่างเดียวนะครับ คนไปจนแห้งเหมือนเดิมนะครับให้น้ำแห้งเหมือนที่เราหุงไฟฟ้าหม้อไฟฟ้าที่เราเคย ทำขั้นตอนมาตาม EP 17 หรือ EP อื่นๆนะครับที่ผม ได้แนะนำแล้วก็ทำคลิปหุงข้าวให้ดูหลายๆคลิปนะครับก็ทำเหมือนเดิมครับขั้นตอนเดิมครับไม่ต่างกันเพียงแต่ครั้งนี้เราใช้ เตาแก๊สนะครับ ใช้เตาถ่านก็ได้ครับ ตอนนี้น้ำเริ่มแห้งแล้วครับ ตอนนี้จะแห้งแล้วนะครับเห็นไหมครับแห้งแล้วนะครับเหมือนที่เราหุงหม้อไฟฟ้าปกตินะครับ หลังจากนั้นก็ปิดฝาไว้เลยครับ แล้วก็ปิดแก๊สด้วยนะครับอย่าลืมปิดแก๊สนะครับเพราะว่าถ้าไม่ปิดแก๊สนี่เดี๋ยวก้นหม้อไหม้นะครับ ก็ทิ้งไว้เช่นนี้เลยครับประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับอย่าควรเปิดเร็วเกินไปนะครับเพราะว่า ด้านนอกเนี่ยมันไม่มี ความร้อนเหมือนกับหม้อไฟฟ้านะครับที่ ยังคอย ให้ความร้อนอยู่นะครับอันนี้จะไม่มีนะครับเพราะนั้นอย่างน้อยก็ครึ่งชั่วโมงนะครับเก็บไว้เดี๋ยวค่อยเรามาเปิดดูนะครับ หลังจากผ่านไป30นาทีนะครับคราวนี้เราก็มาดูผลงานกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงบ้างไปดูเลยครับ นี่เป็นยังไงครับ นะครับ ผลออกมาก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับการที่เรา หุงข้าวปกติเลยเห็นไหมครับโอ้เม็ดสวยด้วยนะครับ ชิมหน่อยดิ โอเคเลยครับ นะครับ อันนี้พอไฟมาเราก็สามารถ ยกกลับไปตั้งที่เดิมได้เลยนะครับแบบนี้ เห็นไหมครับข้าวไม่แฉะด้วยครับ ก้นหม้อก็ไม่ไหม้นะครับ เม็ดสวยมากเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าท่านนะครับก็คงจะได้รับ ความรู้นะครับไม่มากก็น้อยนะครับนำมาแบ่งปันนะครับ สามารถนำไปใช้แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันนะครับประกอบอาชีพนะครับ เกิดวันไหนการไฟฟ้า แจ้งประกาศขึ้นมาว่าพรุ่งนี้จะงดจ่ายกระแสไฟเราก็ยังสามารถหุงข้าวได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้อง มันฝึกฝนนะครับ พยายามทำให้มัน เหมือนกับการที่เราหุงหม้อไฟฟ้านะครับ เราจะไปเปิดไฟแรงมากนะครับ พยายามให้ความร้อน ใกล้เคียงกับการที่เราใช้หม้อไฟฟ้าให้มากที่สุดนะครับ แล้วมันก็จะออกมา ดีครับตามที่เราต้องการนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับชมแล้วก็ติดตามเสมอมานะครับ สวัสดีครับ